การพลิกตะแคงตัว ในขั้นตอนแรกให้พลิกตะแคงตัวมายังด้านที่แข็งแรง ยกแขนด้านอ่อนแรงของผู้ป่วยข้ามลำตัวมา พร้อมชันขาด้านอ่อนแรง จากนั้นผู้ฝึกจับประคองที่สะบัก และข้อสะโพกหรือข้อเข่า ตะแคงตัวมายังด้านตรงข้าม จากนั้นงอเข่าและสะโพกของผู้ป่วยมาด้านข้างเตียง ให้ผู้ป่วยใช้แขนข้างที่แข็งแรงกดข้อศอกช่วยยันตัวเมื่อจะลุกขึ้นนั่ง โดยผู้ฝึกให้แรงช่วยที่สะบักด้านที่แข็งแรง และข้อสะโพกด้านที่อ่อนแรง ออกแรงช่วยในการลุกขึ้นนั่ง ท่านั่งของผู้ป่วย 1. นั่งหลังตรง ไม่เอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง 2. ในการฝึกการทรงตัว ให้นั่งโดยให้เท้าทั้งสองข้างลอยจากพื้น 3. ควรฝึกนั่งบนพื้นที่นั่งพื้นแข็งก่อน แล้วจากนั้นจึงเปลี่ยนไปเป็นพื้นผิวอื่น 4. ผู้ฝึกควรป้องกันความปลอดภัยตามความสามารถของผู้ป่วย การทดสอบและการฝึกการทรงตัว ให้ผู้ป่วยทรงตัวต้านแรงของผู้ฝึกในทิศทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา โดยผู้ฝึกต้องให้ความปลอดภัยโดยการใช้มือกันผู้ป่วยในการกันการล้ม การฝึกการทรงตัวในขณะเคลื่อนไหว ในท่านี้ผู้ป่วยจะต้องเคลื่อนจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายออกจากฐานรองรับ โดยให้ผู้ฝึกประคองตัวผู้ป่วยให้เคลื่อนไปในทิศทางต่างๆ และมีการป้องกันการปลอดภัยให้ผู้ป่วย โดยเมื่อเอนตัวไปแล้วอาจฝึกให้ผู้ป่วยดึงตัวกลับมาในท่าเริ่มต้นด้วยตนเอง การฝึกการทรงตัวในขณะเคลื่อนไหว การประสานมือ ให้ผู้ป่วยประสานมือไปด้านหน้าเพื่อเป็นตัวช่วยในการกำหนดทิศทางที่จะโน้มตัวไป และให้นิ้วโป้งข้างอ่อนแรงอยู่ด้านบนเสมอ ท่านี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีความอ่อนแรงมาก ให้ผู้ป่วยเอื้อมมือโน้มตัวไปยังจุดที่ผู้ฝึกกำหนด โดยผู้ฝึกเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆ การเตรียมตัวสู่ท่ายืน ท่านั่งที่ถูกต้อง นั่งหลังตรง ตัวไม่เอียง และเท้าสองข้างแนบกับพื้น ควรฝึกนั่งบนพื้นแข็งก่อน และขณะฝึกไม่ควรพิงพนักพิง การเตรียมตัวสู่ท่ายืนขั้นตอนแรก ให้ผู้ป่วยขยับตัวมาทางด้านหน้า จัดขาให้ข้อเข่าอยู่หน้าต่อข้อเท้าทั้งสอง โดยผู้ฝึกใช้เท้าและหัวเข่าควบคุมขาด้านอ่อนแรงของผู้ป่วยดังภาพ โดยผู้ป่วยที่ควบคุมเข่าได้แล้ว อาจไม่จำเป็นต้องให้ผู้ฝึกช่วยควบคุมก็ได้ จัดท่าทางของขาและเท้าให้อยู่ในท่าทางที่ปกติ จากนั้นให้ผู้ป่วยประสานมือไปทางด้านหน้า โดยผู้ฝึกประคองที่แขนและลำตัว พาผู้ป่วยไปทางด้านหน้า เพื่อให้ผู้ป่วยคุ้นชินกับการโน้มตัวไปทางด้านหน้า ให้น้ำหนักตกอยู่ที่ข้อเท้าทั้งสองข้าง มาดูชัดๆกันอีกรอบนะคะ เมื่อผู้ป่วยพร้อมแล้ว ให้โน้มตัวไปทางด้านหน้า เหยียดเข่าเหยียดสะโพกลุกขึ้นยืนตัวตรง เท้าทั้งสองข้างรับน้ำหนักเท่ากัน ลำตัวไม่เอียง ในการพาผู้ป่วยยืน ผู้ฝึกสามารถใช้เทคนิคการควบคุมข้อเข่าด้วยมือ โดยเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่สามารถควบคุมเข่าได้ในระดับหนึ่ง และผู้ฝึกให้เพียงแรงช่วยในการนำทิศทางของข้อเข่า และระวังไม่ให้ข้อเข่าของผู้ป่วยแอ่น